ถ้าดูแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากสองส่วนหนึ่งสภาพคล่อง ซึ่งมันแก้ได้โดยเชิงระบบหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเฟดยังคงเชื่อในความคิดเดิมๆว่าต้องกดเงินเฟ้อให้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็น old fashion monetary policy เชื่อว่า inflation ที่สมบูรณ์ที่ดีต่อระบบคือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่โลกปัจจุบันมันใช่หรือเปล่าถ้าคุณยัง ขึ้นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนพังไปข้างเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนี่มันเคสตัวอย่างนะมันมีอย่างนี้อีกเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีคน unrealized loss มหาศาลแล้วเพราะคุณเองแหละมีปัญหาเพราะอะไร
จารย์เอ๋คาดว่าจะมีการออกมาตรการหรือว่าเฟดน่าจะ มีการเป่าร้องหรือส่งสัญญาณอะไรไหมเพราะว่ายังไงคนก็มองข้ามไป ยี่สิบสอง มีนาคม ซึ่งจับตามองว่าเฟดตกลงยังจะ ส่งสัญญาณแรงๆในการจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกไหมเนี่ย นะครับเชิญครับอาจารย์เอ๋ครับ
จริงๆถ้าถ้าเรามองในในเชิงของนโยบายทางการเงินแบบพื้นฐานนะคือเป็น traditional monetary policy ที่เราไม่รวมเจ้า คิว ที คิว อี ที่เป็นเป็นอะไรที่เป็น unconventional เนี่ยหน้าที่ของเฟดก็คือหนึ่งก็คือ เอ่อเรียกว่าปราบเงินเฟ้อให้อยู่หมัด เพราะว่าเงินเฟ้อนี่คือโรคร้ายสองก็คือสร้าง ระบบการเงินให้มีสภาพคล่องเป็นเหมือนกันทั่วโลกซึ่งวิธีการก็คือปรับขึ้น ลงดอกเบี้ย ก็คือปรับปรับขึ้นปรับลงดอกเบี้ยสอง ก็คือว่า reserve ของแบงก์ minimum reserve ของแบงก์ปรับขึ้นปรับลงเพื่อ control ความสามารถในการที่แบงก์จะเอาเงินฝากมาแล้วปล่อยกู้ สามก็คือเขาเรียกว่า การซื้อขาย พันธบัตรถ้าเกิดว่าธนาคาร A มีตังอาจจะไม่พอก็เอาเงินตรงนี้เอาพันธบัตรมาขาย ให้กับทาง Central Bank แล้วก็มีเงินก็ซื้อคืนไปอันนี้คือเรียกว่าเป็นทฤษฎีทางการโดยทั่วไปหน้าที่ของเฟดที่เกิดขึ้นฉะนั้นถ้าดูแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากสองส่วนหนึ่งสภาพคล่อง ซึ่งมันแก้ได้โดยเชิงระบบเช่นเรื่องของการรับมีเรียกว่าถ้าใครมีปัญหาก็สามารถจะเอาตรงนี้มาเอาเงินมาเพื่อแลกกับตัวแบงก์ชาติได้นะก็อาจจะมีอะไรก็แล้วแต่ซึ่งขึ้นสภาพคล่องซึ่งมันมีติดตรงเรื่อง คิว ที อ่าเฟดเฟดทำบอลลูนตัว balance sheet สูงมากแล้วก็ทำ คิว ที ที่เกิดขึ้นเป็นการดูดสภาพคล่องซึ่งเป็น unconventional ตัว monetary policy แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยสามเรื่องเนี่ยมันคือสิ่งที่เฟดทำเป็นประจำอยู่แล้วที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเฟดก็อาจจะต้อง mention เรื่องของตัวการจัดการเรื่อง liquidity ก็อาจจะต้องมาพูดว่า liquidity ในระบบเป็นยังไงแล้วเคสที่เกิดขึ้นใน SVB หรือว่า Silvergate เนี่ยมันเป็น unique ใช่ไหม unique case เฉพาะตัวมันไม่มันไม่ได้มีผลต่อสภาพคล่องโดยรวมใช่ไหมหรืออาจจะต้องมี measure บางอย่าง ก็เป็นไปได้สอง เจ้าตัวปัญหาล่ะ เจ้าตัวดอกเบี้ย เฟดจะพูดยังไงเฟดก็ก็ต้องยอมรับว่าเฟดก็ต้องทำตามหน้าที่ก็คือ ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะเอาชนะเงินเฟ้อและกดให้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ผมโยงนิดนึงผมโยงนิดนึงนะ แต่อันนี้เป็นความเห็นนะ บางคนก็บอกว่า คุณโลกนี้มันยุคไหนแล้ว เงินเฟ้อมันขึ้นมาขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องของสงครามมันเป็นเรื่องของตัว
อืม
disruption supply แล้วก็คุณเองนั่นแหละที่ไปอัดสภาพคล่องจน balance sheet คุณบอลลูนขนาดนั้นน่ะมันก็คุณเองไม่ใช่เหรออันนี้ผมก็เสริมนิดนึงนะแต่ผมเชื่อว่าหลายคนพูดเหมือนกันแล้วคนที่มีน้ำหนักเสียงดังมากคนหนึ่งก็คืออลิซาเบธวอร์เรนซึ่งเป็น senator วุฒิสมาชิกสายเดโมแครต แล้วก็เป็นสายที่ไม่ชอบคุณเจอโรมพาวเวลและวิจารณ์คุณเจอโรมพาวเวลว่านี่คุณ คุณจะขึ้นดอกเบี้ยจนให้มันพังไปเลยเหรอ
อืม
คือให้คนตกงานเลยใช่ไหมให้เศรษฐกิจมันพังเลยใช่ไหมถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยคุณคุณวอร์เรนพูดยังไงรู้ไหมฮะ ผมอาจจะต้องหาฉันอาจจะต้องหาคนมาแทนคุณแล้วนะคุณคุณพาวเวล
อืม
เขาพูดอย่างนี้อาจจะเป็นการต่อรองนะอาจจะเป็นการต่อรองฉะนั้นผมคิดว่า หนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเฟดยังคงเชื่อในความคิดเดิมๆว่าต้องกดเงินเฟ้อให้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็น old fashion monetary policy เชื่อว่า inflation ที่สมบูรณ์ที่ดีต่อระบบคือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่โลกปัจจุบันมันใช่หรือเปล่าฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมว่าเฟดก็บางคนก็ต้องมาดูว่าเฟดจะพูดยังไงว่าจะผ่อนคลายไหมว่าเฮ้ยบางทีเอ่อไอ้สิ่งที่ตลาดคาดการณ์ห้าสิบ
อืม ครับ
bip เนี่ยคือเฟดยังไม่ได้บอกนะว่าฉันจะขึ้นห้าสิบ bip ตลาดคิดกันเอาเอง
อืม ครับ
แต่ว่าสัญญาณหนึ่งที่เกิดขึ้นที่นักตราสารหนี้ตราสารทุนดูก็คือ bond yield มันลงสิบ year bond yield สหรัฐมันลงมาสามสิบ
อือ ๆ ๆ
bip สาม สาม month ลงมาเจ็ด bip แล้วก็สองปีลงมายี่สิบ bip นี่แหละ key key point ที่กำลังสัญญาณในตลาดว่าสงสัย ว่า อาจจะมีการหนึ่ง พูดตรงนี้ให้มันคลายหรือเปล่าตลาด reaction ก่อนฉะนั้นพรุ่งนี้เป็นไปได้ที่ตลาดจะมี reaction ตรง bond yield เหมือนกันฉะนั้นหนึ่งก็คือสภาพคล่องเนี่ยซึ่งสำคัญก็คือว่าจะต้อง assure ให้ได้ว่า สภาพคล่องจะต้องเอาให้อยู่เคสที่เกิดขึ้นเป็นเคสเป็น
อืม
rare case เป็นเคสเฉพาะแต่คนอื่นถ้าเกิดขึ้น เฟดจะต้อง ดูแลให้ได้สองซึ่งผมคิดว่ามันมีผลมากต่อพวกเราก็คือว่าทิศทางดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นแล้วมันจะ imply ไปที่การคาดการณ์ของเรานักเศรษฐศาสตร์หรือว่าเทรดเดอร์ว่ารอบนี้การขึ้นดอกเบี้ยจะเท่าไหร่เพราะปัจจุบันรู้สึกว่าการคาดการณ์ของเทรดเดอร์การขึ้นดอกเบี้ยเฟดรอบถัดไปในประมาณยี่สิบสองมีนาเนี่ย percentage ในการขึ้นห้าสิบ bip มันลง
อืม
เพราะคาดการณ์ว่าถ้าคุณยังขึ้นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนพังไปข้างเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนี่มันเคสตัวอย่างนะมันมีอย่างนี้อีกเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีคน unrealized loss มหาศาลแล้วเพราะคุณเองแหละมีปัญหาเพราะอะไร เพราะลูกเพราะเพราะลูกหนี้รายสำคัญของเฟดคือใครรู้ไหมฮะ ยู เอส government
อืม
งั้นถ้าคุณขึ้นดอกเบี้ยไปอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ย ยู เอส government ก็ต้องมา bail out คนที่มีปัญหา แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็แก้กันยังไงล่ะที่เกิดขึ้นงั้นผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประดับจุดหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่า
อืม ครับ
นักลงทุนหลายคนอาจจะประเมินว่าเฟดอาจจะต้องออกมาพูดอะไรในท่าทีและอาจจะมีผลที่ทำให้การคาดการณ์ต่อการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดชะลอลงแต่ไม่ได้แต่ผมเองก็ไม่ได้คิดว่าเฟดจะบอกว่าหยุดหรือไม่จะลดดอกเบี้ยนะผมไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะไม่ได้คิดว่าหยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้วหรือว่าจะลดดอกเบี้ยไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ยังก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าเคสนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแรงกระทบชิ่งไปที่เฟดแรงมากในความเห็นของผมและจะกลายเป็นจุดของคนที่โจมตีว่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมไอ้การขึ้นทำนโยบายของคุณเนี่ยมันเกิดข้อผิดพลาดโดยที่คุณไม่เคยใส่ใจเลยถ้าผมถ้าผมจะพูดตามคนที่ตำหนิเฟดนะงั้นพรุ่งนี้
อืม อืม ครับ อืม
key สำคัญเลยถ้าเกิดว่าออกมาโทน dovish เกิดขึ้นผมว่าจะเป็นข่าวดีในข่าวร้ายของ ยู เอส Market แล้วทำให้
Dovish ก็คือผ่อนคลายในเรื่องการจะขึ้นดอกเบี้ย
ผ่อนคลาย
คือเบาลง เบาลง
เบาลงนะพูดในโทนโทนยังไงอันเนี้ยเป็นคุณแล้วเพราะคุณเป็นตัวปัญหานะเฟดนะคุณคือตัวปัญหาที่เกิดขึ้น
เบาลง อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการประชุมในวันจันทร์ซึ่งกว่าเราจะทราบผลก็คือคืนกลางคืนวันจันทร์นะผมเชื่อว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันในรอบนี้แต่ผมไม่ได้คาดการณ์ถึงว่าเขาจะบอกว่าผมหยุดขึ้นดอกเบี้ยนะผมไม่ได้คิดนั้น
ครับ ครับ
ผมอาจจะพูดในเชิงที่แบ่งรับแบ่งสู้นะเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณโจรพาเวลเนี่ยไม่กล้าหักลำตัวเองหรอก
คิดว่าเฟดน่าจะ น่าจะโทนเบา ๆ ลงแล้วใช่ไหม หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ย ใช่ไหมครับ จารย์เอ๋
ก็ ก็ก็ควรจะในความเห็นของผมนะเพราะว่าคุณเป็นคนสร้างปัญหาแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคุณเห็นไหมล่ะว่ามันเกิดขึ้นจากที่การที่คุณขึ้นดอกเบี้ยเพียงเพราะว่าคุณจะเอาชนะ
อาๆครับ ครับ ครับ
inflation ไง
ครับ ครับจารย์เอ๋ผมถามงี้แล้วกันนะครับ
อ่า ครับ
จารย์เอ๋คิดว่า ยี่สิบสองยี่สิบสาม มีนาคมเนี้ย ถ้าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย อาจารย์เชื่อว่าน่าจะขึ้นไม่ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหม?
ผมว่านะความเป็นไปได้นะเพิ่มขึ้น
อืม ที่จะขึ้นไม่ถึง
เอาว่า ใช่ใช่เพราะตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณเจมส์พาเวลพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่จะมาทำ testimony กับทางทางสภาเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า บิปแต่พอไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อต่างๆมันออกมา
ตัวเลขมันดี
เยอะเนี่ยอ่ามันก็เลยออกมาในโทนที่ว่าเออเราก็ต้องทำตามหน้าเสือนะคนก็เลยไปตีความว่าโอ้รอบนี้เฟดจะขึ้นห้าสิบ
ครับ
บิปในในมุมของ consensus หรือ trader ก็เลยให้ percentage ของการปรับขึ้นตัวห้าสิบ บิปสูงเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไป หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จนตลาดเชื่อแล้วแล้ววันนี้มันเริ่มลงแล้วเพราะเคสที่เกิดขึ้นกับ
ครับ โอเค
SVB ฉะนั้นเนี่ยถ้าถามความเห็นผมนะ ก็มีโอกาสเหมือนกันว่าการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะไม่ถึง ห้าสิบ บิปก็ได้ แต่ว่าไปดูเอาวันนั้นละกัน
ครับ
ไปดูเอาคืนคืนวันศุกร์ไอ้คืนวัน
ครับ
คืนวันจันทร์ละกันว่ายังไง แต่ผมเชื่อว่าตลาดน่าจะน่าจะมองในมุมนั้น แล้วก็น่าจะเป็นข่าวข่าวข่าวดีในข่าวร้าย
ข่าวดีในข่าวร้ายว่าเฟดอาจจะส่งสัญญาณชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแรงๆจากเรื่องของ
ครับ
SVB นะครับ กระบวนการ สาม กระบวนการนี้สำคัญไหม สำคัญตรงไหน สำคัญยังไง ในขั้นตอนสแกน Screening และ Backtest ครับ อาจารย์ป๊อปครับ
อันดับแรกสแกนเนี่ยสิ่งที่เราทำเพื่ออะไรนะครับเพื่อเราจะได้หาหุ้นที่มันเข้าเงื่อนไขนะครับในภาพรวมๆของเราเนี่ยให้มันช่วยลดระยะเวลาในการดูหุ้นของเรานะครับแต่ว่าพอสแกนแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องมาดูอีกนะครับนั่นก็คือเราจะต้องมาทำการสกรีนนะฮะว่าเฮ้ยแต่ละตัวที่ที่เราดูเนี่ยตัวนั้นเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าถ้าสกรีนนะครับในมุมของตัวเทคนิคได้เนี่ยนะครับผมว่าอันนี้มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้นะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับในมุมของตัวพอสกรีนเสร็จเนี่ยนะครับเราจะต้องไปดูในส่วนของตัว backtest นะนะอันนี้ก็คือถ้ามองในมุมของตัวเทคนิคเนี่ยนะครับพวกสัญญาณต่างๆถ้าใครไปใช้พวกอย่าง indicator เนี่ยนะครับผมว่าการ backtest เนี่ยนะครับการดูว่าในมุมของตัวไอ้สัญญาณต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันแม่นมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามันแม่นมากเนี่ยอันเนี้ยนะครับผมว่าไอ้การที่เราผ่านสกรีนมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วเรา backtest แล้ว ผลมันโอเคเนี่ยนะครับผมว่าในแง่ของตัวการลงทุนนะครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมันจะมีมากขึ้นสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าทุกอย่างมันดีหมดนะครับเราต้องมา
ครับ
ทำแผนละนะครับว่าเฮ้ยจุดซื้อเราอยู่ตรงไหนนะครับจุดขายอยู่ตรงไหนนะครับขาดทุนอยู่ตรงไหนแล้วก็ไอ้ความคาดหวังนะครับที่เราจะได้กำไรกับไอ้ความเสี่ยงที่เราจะขาดทุนเนี่ยมันมันมันได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับเป็นสิ่งที่สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องมาพิจารณานะครับก่อนที่จะ
อืม ครับ
ไปเข้าสนามเทรดจริงนะครับ